สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณกัลยาก็เรียกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคือแม่คนเดียวเลี้ยงลูก3คน
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยที่ตอนนั้นยังไม่มีอาชีพแต่ก็ตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
เอากิฟฟารีนนี่แหละน่าจะพอที่จะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้
ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเดินหน้าเลย
ใช่ค่ะ
ลุยเลย แต่กิฟฟารีนเนี่ยก็ทำให้คุณกัลยาได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมด้วย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือเป็นโอกาส
ครับ
ที่ได้เจอกับพี่วินัยนั่นเองเล่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้ฟังได้ไหมครับ
เราเจอกัน พอดีวันนั้นน่ะไปเปิดใจทีมงานก็คือตัดสินใจทำแล้วก็ไปเปิดใจทีมงานซึ่งเป็นเพื่อนกับเขาเขาเป็นตำรวจอยู่กรุงเทพเขาเพิ่งย้ายกลับมาที่จังหวัดสระแก้ว
ครับ ครับ ครับ
ไปเปิดใจเพื่อนอีกคนนึงไปกับ downline ของเราอีกคนนึงพาไปเปิดใจไปช่วยทีมงาน
ครับ
ทำงานก็ไปเปิดใจ downline เขาก็นั่งฟังอยู่ข้างๆแหละเขาก็ฟังแล้วเขาบอกว่าทำไมไม่ขายไม่ชวนอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยเขาก็ขอซื้อแป้งลูกกลิ้งน้ำหอมของผู้ชายเราก็ขายโดยที่ไม่ได้สนใจเขาหรอก
ครับ
หลังจากนั้น คุณวินัยก็มาขอสมัครกิฟฟารีนด้วย
อ๋อพี่วินัยมาขอสมัครเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
หายากนะเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปสมัครที่ศูนย์เองเลยครับ
พูดง่ายๆก็คือคุณกัลยาไปคุยกับเพื่อน
สมัครต่อคุณ
ไปกันคุยกับเพื่อนค่ะ
ไปคุยกับเพื่อนของพี่วินัยแต่
ใช่ค่ะ
ครับผม
พี่วินัยก็แบบแม่ดูท่าแล้วทำไมไม่ชวนเราบ้างไม่แนะนำเราบ้าง
ใช
ครับ
แล้ว
่
ผม
ขอสมัครซะเลย
ครับผม
ถามจริงตอนนั้นน่ะที่ขอสมัครเนี่ยมีแผนในใจหรือเปล่าฮะ
ไม่
มีแผนอะไร
ไม่มีแผนในใจว่าอยากจะแบบ
ไม่มี ไม่
รู้จักกับผู้หญิงคนนี้หรืออยากจะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแผนในใจเลยแต่แค่อยากซื้อของ
ครับครับผม ครับผม
อืมเราก็เลยให้เขาสมัคร
ค่ะก็เข้าไปขอสมัครเขาเข้าไปที่ศูนย์เขาบอกว่าขอสมัครต่อเราแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันก็
อ่า ครับ
เขาเป็นคนขยันขยันมากเลยทำทุกอย่างเลยสวนก็ทำเป็นข้าราชการด้วยทำสวนทำไร่
อืม ครับ
ทำนา
ครับ
ทำปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวทำทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
โอ้ทำเยอะมาก ก็เลยจากการเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยทำให้
ครับผม
กิฟฟารีนมีปุ๋ยไงคะกำลังจะบอกเขาสนใจผลิตภัณฑ์เกษตรของกิฟฟารีนเราก็รู้ข้อมูลแล้วว่าเขาทำเกษตรเราก็เปิดใจเขาด้วยผลิตภัณฑ์เกษตรของกิฟฟารีน
เริ่มต้น อ่า ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สายสัมพันธ์ตรงนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มีการสานสัมพันธ์กันต่อ
ใช่ค่ะ สารสัมผัสค่ะ
ครับ
จนกลายมาเป็นคู่ชีวิตที่มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าพอมาอยู่ร่วมกันนะเป็นคู่ชีวิตกันและกันแล้วเนี่ยพี่วินัยเองเป็นผู้ชาย
ผม
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นตำรวจด้วยแล้วเราเองเรามองเห็นต้องบอกว่าคู่ชีวิตของเราเนี่ยเขามาทำธุรกิจกิฟฟารีนด้วยความเป็นผู้ชายเนี่ยกังวลใจไหมครับว่าเอ๊ะของสวยๆงามๆของอะไรประเภทนี้เนี่ยเราจะไปช่วยเขาได้ยังไง
ครับ ครับผม
กล้าไหม
กล้าไหม
วันแรกนะครับวันแรกอาย
อาย
อืม
อายเพราะว่าเราเคยจับแต่ปืนนะครับ
อ่า
ทำแต่พวกสายสืบจราจรทำทุกอย่างพวก
ครับ
อาชีพข้าราชการนะครับ เราคิดว่าเป็นงานขายแต่มันไม่ใช่
ครับ ครับ
ช่วงแรกไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็คือไม่ขัด
อ่า ครับ
ก็ปล่อยเขาทำเป็นธรรมชาติ
ครับ
ตอนหลังๆรู้สึกว่า
รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะออกหน้าไปแล้วค่ะ
มี มี
<laughs>
เขามีรายได้มีอะไรเยอะกว่าเราอะไรประมาณนี้ก็เราก็เข้ามาช่วยครับเข้ามาช่วยทุกรูปแบบ
ครับ ครับ และคุณกัลยาก็แรกๆทำงานคนเดียวก่อน
แรกๆทำเขาไปด้วยค่ะ
เอาไปด้วย
เพราะเรารู้ว่าเราจะสำเร็จได้ก็ต้องมีคู่ชีวิตคอยช่วยใช่ไหมคะถ้าสามีออกมาช่วยเนี่ยเราจะทำให้เราสำเร็จเร็วมาก
ครับ ครับ ผมถามนิดนึงว่าชีวิตตอนนั้นเนี่ยมีลูก3คนอยู่ข้างหลังและมีคนมาแนะนำให้รู้จักกับกิฟฟารีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในกิฟฟารีนขนาดนั้นฮะ
ที่เชื่อมั่นเป็นเพราะประธานค่ะบริษัทคือคุณหมอต้อยค่ะ
ครับ ครับ
คุณหมอต้อยก็ ฟังประวัติคุณหมอต้อยแล้วเรารู้สึกว่าเราคล้ายๆคุณหมอเลย
อ่า
คุณหมอมีลูกเล็กๆ2คนใช่ไหมคะ
ครับครับ
เราก็มีลูกเหมือนกันคุณหมอทำไมอยากช่วยเหลือคนอยากให้โอกาส
ครับ
ตัวดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่คุณหมอได้มอบให้ค่ะ
อืม
ที่ได้มีวันนี้เพราะคุณหมอจริงๆค่ะ
ครับ
และ ทุกวันนี้ถ้าไม่มีกิฟฟารีนก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงจุดนี้ค่ะคือความภูมิใจที่สุดก็คือการที่เราได้
ครับ
เลี้ยงลูก3คนเลยค่ะ
เรารู้สึกมีความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ฟังแนวคิดของคุณหมอเองศึกษาเรื่องราวของบริษัทแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เรา ทีนี้พอเราเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยมันมักจะเริ่มต้นจาก เครือข่ายขนาดเล็ก
ใช่
ไป
ครับผม
ค่ะ
หาเครือข่ายขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆคือรายได้เนี่ยมันก็จะแปรผันตามขนาดของเครือข่าย
ครับ
ค่ะ
3 เดือนแรกของการทำกิฟฟารีนตอนเริ่มต้นเราเริ่มต้นยังไงครับเพราะเราดูเหมือนเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้มีแบบประสบการณ์มาก
ไม่มีพื้นฐานของการทำธุรกิจ
ไม่มีพื้นฐานเลย
ไม่มีครับ
เลยค่ะ
และยิ่งเป็นขายตรงของบริษัทบริษัทแรกด้วย
ไม่มีเลย ครับ
บริษัทแรกค่ะ
ที่ทำมันเหมือนมือใหม่อ่ะ
ค่ะ
เหมือนคนมือใหม่หัดขับอ่ะแล้วตอนเริ่มต้นทำไงอ่ะประสบการณ์ก็ไม่มี
ครับผม ใช่
ประสบการณ์เริ่มต้นจากที่ประชุมค่ะ
ครับ
แม่ที่พอเราตัดสินใจที่จะทำกิฟฟารีนแล้วคือเหมือนเป็นความหวังเป็นแสงเทียนแสงเล็กๆที่นำทางเราเหมือนเราอยู่ในที่มืดๆเราก็เดินตามแสงเทียนนั้นออกมาเลย
ครับ
เริ่มต้นจากที่ประชุมค่ะพอเราไปนั่งฟังเนี่ยเรารู้ว่ากิฟฟารีนรายได้มาจากไหนมาจากจำนวนคนในเครือข่าย
ครับ ครับ
ก็เริ่มแนะนำคนทำง่ายๆแค่ใช้อะไรแล้วเราก็บอกต่อไป
ครับ
ก็บอกตัวที่ตัวเองใช้ เขาเห็นเราเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราทาแป้งหน้าเราดูดีขึ้นก็ถามใช้ครีมอะไรใหม่ๆก็ไม่รู้จักค่ะธุรกิจคืออะไรหนูก็ขายนะซื้อไหมบอกแบบนี้ค่ะแต่พอเราเข้าไปฟังที่ประชุมแล้วเขาบอกว่า
ครับ
ชวนคน
อืมอย่างน้อยให้เขาสมัครและซื้อใช้ในชื่อของเขาเอง
ใช่ค่ะทำง่ายๆแค่นี้แค่ชวนคนซื้อใช้
ครับ แปลว่าที่ประชุมเนี่ยเป็น ที่ฝึกวิทยายุทธ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์
ถูกต้องครับผมถูกต้อง
ใช่ค่ะไม่มีประสบการณ์เลย
เพราะว่าที่ผมถามนี่ผมต้องถามแทนท่านผู้ชมนะฮะ
ครับผม
บางคนเขากลัวเขาบอกไม่เคยทำอ่ะทำไม่เป็นประสบการณ์ไม่มี
กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวที่ประชุมเหมือนกันค่ะ
กลัวที่ กลัวที่ประชุมส่วน
กลัวเหมือนกัน
เพราะครั้งแรกไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องไปที่ประชุม
มาก
ครับ
ตอนนี้เราเข้าใจแล้วแล้วเวลาเราไปมีลูกค้าเราไปพบลูกค้าเนี่ยลูกค้ากลัวที่ประชุมเราจะรู้เลยเพราะวันนั้นเราไม่ได้ตัดสินใจเป็นนักธุรกิจ
ครับ
เขาชวนไปประชุมมันก็เลยเหมือนกับ
ไม่ตรงกับความต้องการ
ไม่ตรงกับความต้องการ
ใช่
เราไม่ได้อยากทำอ่ะ
แม้แต่จะเป็นผู้บริโภคเรายังไม่คิดจะเป็นเลยแต่
ใช่
ครับ
เขาชวนไปประชุมก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
พอวันที่เปิดใจกับกิฟฟารีนจริงคือได้ดูการสาธิตสินค้า
ครับ
เราถึงรู้ว่าผลิตภัณฑ์ดีแล้วเริ่มเปิดใจด้วยการที่เราแค่อยากมีประกันคุ้มครองจากการใช้สินค้า
ครับ
คือถูกใจแล้วสินค้าใช้ดีอ๋อมันดีอย่างนี้นี่เองเราเปิดดูเรารู้สึกว่าโอ้โหเราจะซื้อได้ใช้ได้ไหมแต่พอเรารู้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์โอ้โหอย่างนี้เราต้องรีบซื้อใช้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วเราก็คิดแค่อยากมีประกันจากการใช้สินค้าแค่เปลี่ยนที่ซื้อสินค้าใช้แค่นี้จริงๆค่ะในตอนแรก
ครับ จะว่าไปแล้วจุดเริ่มต้นน่าจะมาจากความประทับใจใน
ครับ
ใช่ค่ะ
ตัวของสินค้าด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ความมั่นใจในตัวประธานบริษัท
ใช่ค่ะแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
ในตัวบริษัทได้ด้วยอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่พอเราพูดถึงที่ประชุมเนี่ยเป็นไปได้นะฮะต้องฝากถึงท่านผู้ชมด้วยว่า
ค่ะ
เวลาเราจะทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราถ้าพอได้ยินคำว่าประชุมเราจะเครียดแต่ให้เรานึก
เขากลัว
กลัวค่ะ
อย่างนี้ว่าเวลาเราจะไปสอบตำรวจเนี่ย
ครับผม
เราก็ต้องไปเรียน
ใช่ครับ
ที่โรงเรียนตำรวจใช่ไหมฮะ
โรงเรียนตำรวจครับผม
ค่ะ
เราจะไปเป็นพยาบาลเราก็ไปเรียนที่วิไล
ครับผม
โรงเรียน
พยาบาล
ค่ะ
ครับผม
นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราจะเป็นนักธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
โลกทุกวันนี้มันไม่มีโรงเรียนไหนบอกว่า
ครับ
โรงเรียนเนี้ยจะสอนผลิตนักธุรกิจออกมา
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ต้องหาที่เรียนรู้เรื่อง
ครับ
ค่ะ
ราวของธุรกิจนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราเคยพูดกันเล่นๆ
ครับ
ค่ะ
เราบอกว่าแค่คุณอยากเปิดร้านกาแฟคุณยังต้องไปเรียนทำกาแฟเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
และนี่ถ้าเกิดคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายอ่ะ
คุณ
ใช่ค่ะ
คุณก็ต้องไปเรียนสิ
ต้องเรียนรู้ครับผมครับผม
คุณก็จะได้รู้ว่าธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่เป็นยังไง
ใช่
ครับผม
นะครับพอคุณกัลยาเริ่มต้นพาตัวเองเข้าไปที่ประชุมความคิดเริ่มเปลี่ยนละจากเดิมจะแค่ซื้อสินค้าใช้เปลี่ยนไปเป็นยังไงฮะ
เปลี่ยนค่ะ ซื้อซื้อใช้ โอ้อยากมีรายได้เหมือนคนที่พูดอยู่หน้าเวทีไงคะ
ครับ
วันนั้นที่เขาพูดเขามีเงินปันผลอยู่ที่3-4 หมื่นบาทเราคิดว่าโอ้โหถ้าฉันมี3-4
ครับ
หมื่นบาทโอ้โหใช้ไม่ไหวแน่ๆเลย
ครับ
ปัจจุบันนี้คนที่พูดคนนั้นอ่ะเขามีเงินปันผล200,000กว่าบาทแล้วอะค่ะ
อ่า
เราก็คิดง่ายๆแค่เราเดินตามเข้าไปอะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ได้3-4 หมื่นเหมือนเขา
ครับ
แล้วก็มันได้จริงๆไงคะ
ครับคิดง่าย
คิดง่ายๆก็เขาทำอะไรก็ทำตามเขาเลย
คิดง่าย
ๆครับ
เขาทำแบบไหนเขาเข้าห้องประชุมไม่เคยขาดเลยเขาไม่ได้ไปฟังคนเดียวค่ะเขาชวนคนใหม่ๆเข้าไปฟังเพราะตอนแรกเขาบอกว่าเราพูดแบบนั้นไม่ได้ไงวิธีการที่ดีที่สุดก็คือเราก็ชวนคนไปฟังที่ประชุม
ครับ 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 เขาบอกว่าถ้ายังพูดไม่เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเราพูดไม่
ฟังให้เป็นก่อน
ๆครับ
ได้
ครับ
ฟังให้เป็นก่อนแล้วถ้ายังอธิบายให้คนอื่นฟังไม่ได้ก็
ใช่ ค่ะ
ก็
พาคนอื่นไปเป็นเพื่อนกัน
ชวนคนครับ
ใช่
ไป
ผม
ค่ะ
นั่งฟังด้วยกันเขาบอก
ใช่
ครับ
อย่าเพิ่งห่วงเรื่องพูดให้
ครับ
ใช่
ห่วงเรื่องฟัง
ครับผม
ใช่ค่ะ
<laughs>
ฟังให้มากๆครับ
บางคนยังไม่ทันอยากจะฟังไปพะวงเรื่องกลัวพูดไม่ได้
อ๋อไม่
ครับ
บอกฟังให้ได้ก่อน
ฟังก่อนค่ะ
ครับ
แล้วทำงานก็มีอุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยเพราะ
ครับ
ขับรถก็ไม่เป็น
มือใหม่ไง
ค่ะ
ฮะ
ก็ พอไปเราไปได้กุญแจดอกสำคัญที่การประชุมนี่แหละค่ะไขให้
เราก็อาจจะต้องค่อยๆแก้กันไป คืออะไรครับ
เราไม่มีอะไรก็ เราขับรถไม่เป็นก็หาทีมงานที่ขับรถเป็นไงคะ
อา
เราเป็นผู้หญิงไม่มีผู้ชายก็แนะนำผู้ชายเราไม่มีความรู้เราก็แนะนำคนที่มีความรู้โอ้ยง่ายแค่นี้เองในความรู้สึกอะนะเราอาจจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่มันไม่ได้ยากเลยก็พูดไปตามธรรมชาติก็ชวนไม่ทำก็ไม่เป็นไรเก็บความหวังดีเรากลับมาเดี๋ยวก็เริ่มต้นใหม่
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูถึงเคล็ดลับการทำงานกันดีกว่านะครับว่าตกลงทั้งสองท่านเนี่ยเปิดใจเรียบร้อยลงมือทำเรียบร้อยแล้วแต่การสร้างยอดธุรกิจและการสร้างทีมทั้งสองท่านใช้เทคนิคไหนเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะครับ
เราไปเจอแต่คนไม่สำเร็จไงคะ
ครับ ครับ
เราไปดูทำไมล่ะตัวอย่างที่ไม่สำเร็จ
อืม
ก็ดูตัวอย่างที่สำเร็จไงคะ
ครับ
คนที่ไม่สำเร็จเราไปฟังเขาเราก็ได้แต่วิธีการที่ไม่สำเร็จ
ครับ